แพ้แพ้มาฮะ มาดูไก่ <laughs> แพ้มาดูปลากันลูก แพ้ดูไก่เหรอ แพ้ดูไก่เหรอลูก อุ้ย เพื่อนเพื่อนมาดูไก่กันเถอะ เห็นไหมเห็นไก่ไหมลูก เย้ แพ้ไปดูเล้าไก่สิลูก เสียงดังเชียวนะแพรวาเนี่ย สุดๆ อุ้ยอุ้ยระวังอุ้ย โอ้ยตายตายตายระวังลูกเดี๋ยวล้มถูก สังกะสีนะลูกนะ ทีละคนลูกทีละคน ผู้ชำนาญการ ไก่ไก่ ไก่ลูกไก่ มาทางนี้ก็ได้ อ่าน้องอิงแพรวามาดูทางนี้ก็ได้ลูก อ่า ไก่กุ๊กกุ๊ก ดูแม่ไก่ เห็นไหมลูก แพรเห็นไก่ไหมลูกไก่ตุ๊กตุ๊กไง ไก่ตุ๊กตุ๊กไง ไปชมไก่ลูกไปชมไก่ <laughs>
ย่าอยู่นั่นแหละ
อืมเห็นไก่ไหมลูก <laughs> ชุลมุนดูไก่ <laughs>